แฟนคลับ FC ร่วมแห่แสดงความยินดีสองนางเอก สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็มีเรื่องราวนะครับผมเนาะเกี่ยวกับสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่เอามาสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าอีกแล้ว ซึ่งตัวงานนี้แฟนคลับ FC นะครับผมเนาะแห่ร่วมแสดงความยินดี กับสองนางเอกนั้นคือ อ๋อมแอ๋มละไมแสงทองกับพี่สุสายใยนะครับผมเนาะหลังจากได้เห็นโพสต์ได้อ่านโพสต์นี้ของนางเอกอ๋อมแอ๋มนะครับผมเนาะที่ออกมาโพสต์ผ่าน เพจนะครับผมเนาะส่วนตัวเพจจริงนั่นคือเพจอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองเพจจริง ว่า ช่วงชีวิตหนึ่งอนาคตเราจะไปในทิศทางไหน 70% การคบคนก็สำคัญมากๆ อ๋อมแอ๋มโชคดีที่ได้รู้จักพี่สุกับป๋ามด ได้พึ่งพาอาศัยกัน พี่ทั้งสองรักและปรารถนาดีต่อน้องๆทุกคนอย่างจริงใจ พี่ๆทั้งสองน่ารักกับอ๋อมแอ๋มมาก เราจะคุยกันแต่เรื่อง วางแผนชีวิต ไม่ยุ่งเรื่องของใคร โฟกัสแต่อนาคต เพราะอายุเรามากขึ้นทุกๆวัน จนวันหนึ่งเราพูดถึงเรื่องที่ดิน อ๋อมแอ๋มก็อยากมีที่ดินในขอนแก่น อยากปลูกบ้านหลังเล็กๆ ไว้อยู่กับน้องไออุ่นในอนาคต พี่สุก็อยากย้ายจากสุพรรณมาอยู่ขอนแก่น ทุกอย่างมันมีจังหวะและเวลาของมัน พอเราพูดถึงเรื่องนี้ กันบ่อยๆ อ๋อมแอ๋มเชื่อว่าพลังเนรมิตมีอยู่จริง และมันกำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้เราสองคนกำลังจะเซ็นสัญญาซื้อที่ดินคนละ1ไร่ที่ท่าพระจังหวัดขอนแก่น สิ้นเดือนนี้ อยู่ติดกันเลยราคาเกือบ1 ล้าน ขอบคุณพี่สุ ป๋ามดนะคะที่นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้น้องสาวคนนี้เสมอ เราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยค่ะ รักนะเตง ยินดีด้วย คุณกำลังจะเป็นหนี้ก้อนโต ฮ่าฮ่า สุสายใย เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณบอสโจ ขอบคุณครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ทำให้เราได้มีงานทำ ได้มีเงินมาสร้างความฝันของเรานะคะก็เป็นโพสต์จากทางนางเอกอ๋อมแอมนะครับผมเนาะบ่าวอีสานสรุปให้ง่ายๆพี่น้องนั่นคือ นางเอกอ๋อมแอ๋มและพี่สุสายใยตอนนี้พี่น้องกำลังจะซื้อที่ดินที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเนาะคนละ1ไร่และเป็นความฝันนะครับผมเนาะของทางนางเอกอ๋อมแอ๋มเองที่อยากมีที่ดินสักผืนไว้สร้างบ้านอยู่กับน้องไออุ่นนั่นคือ ลูกสาวของนางเอกอ๋อมแอ๋มเองแล้วก็ทางพี่สุสายใยนะครับผมเนาะกับป๋ามดก็มีการ วางแผนนะครับผมเนาะว่าจะ ย้ายจากสุพรรณเพื่อที่จะมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเหมือนกันก็เลยประจวบเหมาะกันพอดีนะครับผมเนาะเป็นที่ดินที่แบ่งขายเป็นไร่เป็นไร่นะครับผมเนาะซึ่งเป็นที่ดินแปลงที่ติดกันนั่นคือที่ดินของทาง นางเอกอ๋อมแอ๋มเองกับทางพี่สุเองเป็นที่ดินที่ติดกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเนาะนางเอกอ๋อมแอ๋มยังได้ทิ้งท้ายว่าขอบคุณพี่สุป๋ามดที่นำพาสิ่งดีๆมาให้น้องสาวคนนี้เสมอเราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยนะคะว่าซั่นเด้รักนะเตงนะครับและก็ยังขอบคุณไปทางบอสโจนะครับผมเนาะ ขอบคุณครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทำให้ เราได้มีงานทำได้มีเงินมาสร้างความฝันของเรา ก็ขอยินดีกับนางเอกอ๋อมแอ๋มนำเนาะครับผมเนาะนางเอกอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองแล้วก็พี่สุสายใยกับป๋ามดนำที่ ซื้อที่ดินที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเนาะมูลค่าเกือบล้าน ซึ่งซื้อคนละ1ไร่ก็ขอแสดงความยินดีนำก็ขอให้ความฝันนะครับผมเนาะของนางเอกอ๋อมแอ๋มเป็นจริงและก็ราบรื่นในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวและ หน้าที่การงานนะครับผมเนาะที่กำลังดำเนินการอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีก็คือนางเอกอ๋อมแอ๋มเพิ่นว่าล่ะพี่น้องว่าอนาคตข้างหน้าเนาะครับผมเนาะเราบ่รู้ว่าเราจะสามารถเฮ็ดงานได้อีกจักปีเพราะอายุเราก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน แล้วเรื่องสุขภาพร่างกายอีกเนาะครับผมเนาะในมื้อในวันข้างหน้าเราบ่รู้ดอกว่าร่างกายนี้จะทนได้ถึงวันไหนร่างกายนี้จะใช้งานได้ถึงวันไหนเชื่อว่าความฝันของหลายๆคนเนาะครับผมเนาะบ่แตกต่างจากนางเอกอ๋อมแอ๋มอย่างแน่นอนนั่นก็คือในอนาคตข้างหน้านะครับผมเนาะหวังแค่เพียงมีพื้นที่สักผืนมีที่ดินสักผืน ไว้สร้างที่อยู่อาศัยไว้ปลูกผักปลูกหญ้าบั้นปลายของชีวิตใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่ที่บ้านของตัวเอง อยู่ที่ที่ของเจ้าของบ่ต้องดิ้นรนขอใช้บั้นปลายชีวิตอยู่ที่บ้าน อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เราชื่นชอบอันนี้เชื่อว่าเป็นความฝันของหลายๆท่าน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะที่กำลังเดินตามความฝันของตัวเอง กำลังย่างตามความฝันของเจ้าของอยู่ หลายคนอาจจะฝันอยากเป็นศิลปิน หลายคนอาจจะฝันอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นนั่นนะครับผมเนาะแต่สุดท้ายบั้นปลายของชีวิต คำว่าบ้านคำว่าครอบครัวสำคัญที่สุด สุดท้ายแล้วชีวิตคนเราเนาะครับผมเนาะบ่ต้องการหยังหลายดอกนั่นคือ กินให้อิ่มนอนให้หลับ มีความสุขในทุกๆวันในการใช้ชีวิต แค่นั้นก็พอแล้ว พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดแหน่ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทางนางเอกอ๋อมแอ๋มแล้วก็ทางพี่สุสายใย ป๋ามดกันได้นะครับผมเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆแล้วความฝันของพี่น้อง FC อีหล่าน้อยเฮาล่ะ มีความฝันบั้นปลายชีวิตเป็นแบบไหนบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง สามารถแชร์ความฝันใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเนาะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเนาะพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน มื้อนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะมีงานที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอเชียงยืน ซึ่งเป็นงานกลางวันงานแรกพี่น้องต้องว่างานแรกที่ ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC หลาน้อยเฮาไม่เคยเห็นแน่นอนบ่เคยเจอแน่นอน สำหรับงานวงใหญ่เต็มวงตอนกลางวัน เราเคยเห็นแต่มินิคอนเสิร์ตรับเชิญรถแห่แบบนี้เนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเราจะขึ้นร้องเพลงตอนกลางวัน ถ้าเป็นงานวงใหญ่อันนี้ก็อยากเห็นภาพนี้คือกัน นึกภาพบ่ออกพี่น้อง ถือว่าเป็นมิติใหม่ของหมอลำคณะใหญ่เลยเนาะครับผมเนาะที่นำไปเล่นตอนกลางวัน มาเบิ่งกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม